คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เคยสังเกตว่ายางเราก็ปริมาณเยอะ เวลาเราขนไปเราก็ขนเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นรถซาเล้งหรือว่ารถคันใหญ่ เราก็ขนปริมาณเท่าเดิม แต่ทำไมน้ำหนักยางเราได้น้อย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเกิดจากอะไร ถ้าอยากรู้ตามครูพิสมัยมานะคะ ครูพิสมัยมี หัวข้อดีๆที่มาเล่าฟังค่ะ ก็คือการโกงเครื่องชั่งค่ะ เครื่องชั่งที่มาชั่งเนี่ยค่ะ มันมีผลต่อ ยางที่เราได้ มีผลต่อรายได้ที่เราจะได้รับนะคะ เพื่อนๆต้องรู้นะคะตรงนี้ ถ้าใครรู้แล้วก็ช่วยแชร์บอกเพื่อนๆด้วยค่ะว่าแก้ไขอย่างไรนะคะ ครูพิสมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราโดยเฉพาะนะคะ ทำงานกับหน่วยงานภาครัฐมา 35 ปี ครูพิสมัยได้มีโอกาสได้นำเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกนะคะกลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิสมัยได้มีโอกาสไปทำงานตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตก ครูพิสมัยมาหมดแล้วค่ะ และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกที่ครูพิสมัยได้รับมานะคะมาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างมากมายเลยนะคะ เพราะครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ ความมั่งคั่ง จากการทำสวนยางแนวใหม่นะคะ ที่ครูพิสมัยจะนำมาสอนพวกเรา การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือการนำเอาความรู้ที่มีการค้นคว้าวิจัยใหม่ ๆ หรือวิทยาการใหม่ ๆ ที่จะมาช่วยต่อยอดงานเดิมที่เราทำดีอยู่แล้วให้ทำดียิ่งขึ้น ให้เราสามารถก้าวกระโดดจากเงินล้านได้เลยค่ะ เพราะหลักการทำสวนยางแนวใหม่มี 3 ข้อนะคะ อันแรกก็คือ ลดค่าใช้จ่าย อันที่ 2 เพิ่มรายได้ อันที่ 3 ก็คือลดการใช้สวนยางในสวนยางค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นว่าสุดยอด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยมารัวๆเลยนะคะ และ การกดแชร์นะคะ ครูพิสมัยขอคนละแชร์2แชร์ค่ะ เพื่อส่งต่อความรู้อันยอดเยี่ยมตรงนี้นะคะ ที่ เป็นสุดพรีเมียมเลยนะคะ ออกไปให้เพื่อนๆเราค่ะ วันนี้ปัญหานี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปัญหานี้มีเพื่อนในโลกออนไลน์ค่ะ เขายังต้องการ ความรู้ตรงนี้เพื่อที่ไปแก้ไขชีวิตของเขาให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการส่งต่อความรู้เป็นการส่งต่อการทำกุศลที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ส่งต่อออกไปเยอะๆนะคะ คนละแชร์2แชร์ค่ะ และขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งมาเร็วๆๆให้ครูพิสมัยนะคะ กดเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็กด แชร์ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ หัวข้อที่ครูพิสมัยจะนำมาไลฟ์ในวันนี้ค่ะแพงมากเลยค่ะเป็นอะไรที่พรีเมียมนะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำยางดีอย่างไร เราก็มาตกม้าตายตรงนี้นะคะตรงที่กลโกง จากที่เราไม่รู้เท่าทัน ที่ครูพิสมัยนำมาเล่าในวันนี้นะคะเกี่ยวกับการโกงเครื่องชั่ง ไม่ได้หมายความว่า พ่อค้าที่รับซื้อยาง ทุกคนจะโกงนะคะมีเพียงแค่บางคนนะคะ เพราะในทุกสาขาอาชีพ คนที่จำนวนน้อยที่ทำแต่ทำให้เสียชื่อกับคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นใครที่เป็นพ่อค้าก็ อย่ามา รู้สึกไม่ดีกับครูพิสมัยเลยเพราะว่าถ้าท่านทำอาชีพสุจริตทำได้ดีเพื่อนๆก็ เป็นหูเป็นตาให้ว่าพ่อค้าคนไหนที่ไม่ดีก็แอบกระซิบบอกชาวสวนยางก็ได้ค่ะให้เขาติดต่อ ทางเจ้าหน้าที่นะคะให้มาตรวจสอบอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะทำให้ล้างสิ่งไม่ดีในวงการรับซื้อขายยางก็ถ้วยได้ค่ะ และสำหรับพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ทำยังไงคะ เราเคยรู้สึกไหมเคยรู้สึกว่าเอ๊ะเราโดนโกงหรือเปล่าทำไมคราวนี้ไปขายยางได้น้อยหรือว่ายางเราไม่ดีนี่แหละค่ะ มาดูมาฟังครูพิสมัยนะคะว่าทำอย่างไร ว่าเราจะสังเกตยังไงเวลาเราไปขายยางค่ะการที่เราได้รู้ได้รับรู้มันก็เหมือนกับเราเพิ่มปัญญาให้กับตัวเองนะคะเป็นการที่เราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ เพื่อนๆว่าพรีเมียมไหมคะใครว่าพรีเมียมช่วยกดหนึ่งไหมครูพิสมัยด้วยค่ะกดมาเลยนะคะตอนนี้เราจะต้องรู้เท่าทันค่ะครูพิสมัยจะสอนการตลาดค่ะทุกคนให้รู้ว่าเราไปขายยางก้อนถ้วยทำอย่างไรเราถึงจะเสียเปรียบน้อยที่สุดไม่มาตกมาตายตอนที่เขาโกงเครื่องชั่งนะคะเราจะสนับสนุนคนทำดีนะคะแต่ว่าเราจะ กำจัดคนที่ทำไม่ดีออกไปจากวงการการซื้อขายค่ะเราต้องช่วยกันค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยนะเห็นด้วยไหมคะถ้าเห็นด้วย นี่แหละค่ะเป็นอะไรที่พรีเมียมเลยนะคะ เครื่องชั่งค่ะมีหลายแบบค่ะที่เขาเจอก็คือเครื่องชั่งที่ครูพิสมัยมาเล่าในวันนี้คือเครื่องชั่งตาชั่งแบบสปริงนี่ค่ะที่เราพบเห็นบ่อย แต่ถ้าเป็นในร้านรับซื้อยางใหญ่ๆค่ะเขาจะเป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลอันนั้นก็จะมีวิธีการอย่างหนึ่งที่จะต้องไปตรวจเช็คนะคะ ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบ เครื่องชั่งธรรมดาหรือว่าเครื่องชั่งที่เป็นระบบ คอมพิวเตอร์ทุกอย่างมันสามารถโกงได้มันอยู่ที่คนนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ครูพิสมัยจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะเป็นเครื่องชั่งเกี่ยวกับ เครื่องชั่งแบบสปริงค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่มันง่ายและก็ตรวจเช็คได้ง่าย เครื่องชั่งแบบคอมพิวเตอร์ก็ง่ายค่ะแต่วันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะคะเพราะว่าทางกรมการค้าภายในนะคะเขาได้มีการเผยแพร่กรมการค้าภายในขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์นะคะ เป็นของกระทรวงพาณิชย์ค่ะเขาจะมีการตรวจเช็คเขาจะไป สำรวจสุ่มวัดตามที่ต่างๆ แต่เชื่อไหมคะว่าเจ้าหน้าที่เขามีน้อย ในขณะที่จุดรับซื้อยางมีเยอะ ในเขตตำบลหนึ่งก็มีไม่รู้กี่เจ้าที่เป็นคนรับซื้อ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบก็จะไม่แบบทั่วถึง การที่จะ สามารถที่จะป้องกันได้ก็คือ เราจะต้องเป็นหูเป็นตาค่ะ เราจะต้องดูตรวจเช็คให้เราดูนะคะ แต่วันนี้ครูพิศมัยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า การที่เขาทำเครื่องชั่งแบบนี้ค่ะ 60 กิโลนะคะ ที่เราเคยชิน เวลาเขาชั่งเขาก็จะเอาไอ้เข่งนะคะ เข่งใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ยางก้อนถ้วยเข้าไป แล้วก็ไปชั่ง อันนั้นนะคะ เขาก็หัก น้ำหนักเข่งไปประมาณ 3 กิโล ก็จะเหลือ ยางเราจริงๆ แต่ว่าในยางจริงๆน่ะ มันจริงหรือเปล่า มันเป็นราคาที่ยุติธรรมหรือเปล่า หรือว่าน้ำหนักหายไป เดี๋ยวครูพิศมัยจะเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่มาฟังไลฟ์นี้พรีเมียมมากๆเลยค่ะ ทีนี้อันนี้ที่ครูพิศมัย ให้มาขอออกตัวก่อนนะคะว่าเครื่องชั่งตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องชั่งที่เขาจับได้ในขณะที่พ่อค้าไปดัดแปลง ไม่เกี่ยวการดัดแปลงเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะคะ บริษัทเขาซื่อสัตย์เขาทำออกมาดีค่ะ เพียงแต่คนที่มาเป็นพ่อค้านะคะอยากจะได้กำไรเยอะๆก็เลยไปดัดแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจก่อนนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะคะ นี่ค่ะ ถ้าในการที่กรมการค้าภายในนะคะ ถ้าเข้าไปตรวจเขาจะอยู่ก็คือพาณิชย์จังหวัดนะคะทุกจังหวัดเลยค่ะมีเพราะฉะนั้นเราติดต่อพาณิชย์จังหวัดของเราได้ค่ะ แล้วก็บอกเขาว่าเราสงสัยอยากจะให้เข้ามาตรวจวัดเครื่องชั่งตัวนี้ให้หน่อย ที่ตัวนี้ระบุพิกัดไปนะคะ เขาก็จะได้จัดคนลงมาตรวจให้เราค่ะ รูปแรกที่ครูพิศมัยให้ดูนะคะ ที่เขียนว่า 20 กิโลกรัมนะคะ 20 กิโลกรัมหมายความว่าไง ก็คือเขาไปดัดแปลงค่ะ สปริงให้เป็นสปริงรางคู่ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ให้มาดูก่อนว่าหลักการทำงานเขาเป็นอย่างไร อันนี้ค่ะ พอเขาไปนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไป เขาก็จะมีตุ้มน้ำหนักขนาด 20 กิโลกรัมนะคะ เพราะว่าเครื่องชั่งนี้มันหนัก 60 กิโลกรัมใช่ไหมคะ เขาก็จะเอา 20 กิโลกรัมไปก่อน เอาไปวางปุ๊บ ปรากฏว่าเที่ยงตรง 20 กิโลกรัมถูกต้อง ทีนี้เขาลองใหม่ ก็คือเอาตุ้มที่2ไป 20 กิโลกรัมไป ใส่ไปปุ๊บ ปกติมันต้องได้ 40 กิโลกรัมใช่ไหมคะ เพราะลูกตุ้มนี่มันหนักอะไร 20 กิโลกรัม ปรากฏว่าไงคะ ปรากฏว่าอ่านได้ 39 กิโลกรัมค่ะ นั่นหมายความว่าหายไป 1 กิโลกรัม ถ้าเราไปขายยางก็เท่ากับว่าถ้าเขาชั่งทุก 40 กิโล เราหายไป 1 กิโลกรัม เป็น get ไหมคะ ใคร get พิมพ์ get มาให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ แล้วก็อันที่3ค่ะพอเขาใส่ไปอีกเพราะเครื่องชั่งมันหนัก60กิโลกรัมนะคะพอใส่ไปอันที่3ปุ๊บ60กิโลกรัม เพื่อนๆคิดดูสิคะว่าเราคาดหวังใช่ไหมคะว่ามันจะต้องอ่านได้60กิโลกรัม แต่ปรากฏว่าไงคะ เครื่องชั่งชั่งออกมาได้แค่55กิโลกรัมเอง นั่นหมายความว่าน้ำหนักเราหายไปตั้ง5กิโลกรัมค่ะ เยอะไหมคะพี่เพื่อนๆว่าอาจจะไม่เยอะ นั่นหมายความว่าถ้าทุก60กิโลกรัมหายไป5กิโลกรัมนอกจากว่าไอ้เข็มนะการอ่านเข็มเนี่ยก็มีผลนะคะเราก็ต้องไปจ้องดูนะคะในการขายนะคะจะต้องไปจ้องดูครูพิสมัยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ค่ะขายบางทีเราก็คิดว่าพ่อค้าเขาอ่านแต่จริงแล้วพอเราไปดูอ้าว มัน เข็มเนี่ยจะอยู่ระหว่าง2ขีดระหว่างขีดนะคะ ขีดบนขีดล่างตรงนี้สำคัญเราจะต้องให้เขาเอาหาก้อนที่มาใส่พอดีมาใส่นะคะบางทีเขาก็เอาก้อนใหญ่มาใส่เกินไปนิดหน่อยเขาก็โยนหยวนแต่จริงๆแล้วไม่ได้ค่ะเราต้องให้เขาใส่ให้ได้พอดีเป๊ะๆนะคะเพื่อว่าเราจะได้หลีกเลี่ยงการขาดทุนนะคะ นี่ค่ะ หลายอย่างมันก็มีผลค่ะ เพื่อนๆเห็นอย่างนี้แล้ว เห็น เก็ตไหมคะตรงนี้เห็นด้วยไหมคะว่าเราเสียเปรียบมาก การที่หายไปทุก ก็คือ100กิโลกรัม120 60กิโลกรัมหายไป5กิโลถ้า120ก็หายไป10กิโลกรัมนะคะตรงนี้120หายไป1กิโลกรัมก็คือ1ตันหายไป80กิโลกรัมไม่ใช่น้อยนะคะเนี่ยเยอะนะคะ พอฟังมาแล้ว โอ้โห นั่นเลยว่าเราสูญเสียไปเยอะนะคะตรงนี้เราจะต้องช่วยกันนะคะช่วยกันดูนะคะแล้วทีนี้มาดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างระบบรางค่ะเขาเอาดัดแปลงนะคะถ้าเป็นสปริงคู่นะคะถ้าดูทางซ้ายทางขวาเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสปริงมันเหมือนเป็นรางนะคะเป็นรางถ้าเวลาที่เจ้าหน้าที่มาตรวจถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใส่ใจมาก พ่อค้าเขาก็จะ แกล้งวางให้รางเป็นหนึ่งเอียงหน่อย45องศาแล้วเขาพอใส่ เพราะว่าพอ45นี่ไอตัวที่มันนี่จุดรับสปริงอ่ะมันก็จะไม่ได้รับใช่ไหมคะแล้วเวลาเขาชั่งลูกตุ้มมาก็จะมาตรฐานพอดี แต่ถ้า ชั่ง ตรงพอดีนะคะให้เอาอะไรมาวางให้เป็นแนวระนาบถ้าให้ดีนะซื้อลูกน้ำมาเลยค่ะ20 บาทนะคะไอ้ที่เหมือนกับเขาก่อสร้างนะคะมาวางเลยมันจะได้จับระดับได้ตรงนี้พอ น้ำหนักน้อยๆเนี่ยจะไม่เห็นผลพอน้ำหนักมากเนี่ยจะเห็นเลยว่าน้ำหนักมันหายไปเนี่ยแหละค่ะตรงนี้ และเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ฉลาดเขาก็ใช้วิธีแกะหมดเลยค่ะแกะดูข้างใน ที่จริงนะคะถ้าเครื่องชั่งเขาทำให้เราได้ถ้ามันเป็นใสๆนะคะให้เรามองเห็นได้มันก็ดีนะคะตรงนี้ ก็ฝาก คนที่ทำเครื่องชั่งขายนะคะลองดูสิคะเพราะว่าท่านก็จะได้ ไม่มีใครมาเอา บริษัทนะคะไม่มีใครเอาเครื่องชั่งของเราเนี่ยไปดัดแปลงแล้วก็ทำให้ เสียชื่อเสียงนะคะตรงนี้ถ้าเราเป็นใสๆใครจะมาดัดแปลงอะไรมองเห็นหมดอันนี้ อาจจะดีนะคะตรงนี้ลองดูนะคะฝากครูพิสมัยฝากไปนะคะให้ลองทำดู นี่แหละค่ะพอเครื่องชั่งหนักๆเขาก็จะมีไอ้จุดตัวหนึ่งที่มารับน้ำหนักค่ะมันจะมารับน้ำหนักมันจะมาดันไว้ ทำให้ไอ้เข็มนะคะเข็มแทนที่มันจะไปที่60มันก็อยู่ตรงเนี้ยลงมาอยู่นี่ค่ะไอ้ปกติ60มันจะต้องตั้งตรงใช่ไหมคะเพราะน้ำหนัก60กิโลกรัมเขาก็จะมาดันไว้ตรงนี้ให้มาอยู่ตรง นี่ค่ะหายไปก็เอาทีละ5กิโลกรัมนะคะตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราเสียเปรียบนะคะตรงนี้พอน้ำหนักยิ่งเยอะมันยิ่งดันอย่างเงี้ยก็เลยทำให้น้ำหนักหายไป เนี่ยแหละค่ะหัวสมองคนไทยเนี่ยเก่งทุกอย่างแต่เก่งในทางโกงนะคะตรงนี้ถ้านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันน่าจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะถ้าใครเห็นด้วยกดให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ วิธีแก้ไขทำอย่างไร วิธีแก้ไขค่ะก็คือง่ายๆค่ะ เรายอมลงทุนค่ะหาเครื่องชั่ง ตัวนี้ไว้นะคะเครื่องชั่ง60กิโลเราอาจจะซื้อเป็นส่วนกลางก็ได้ของแต่ละหมู่บ้านก็ได้ ใครมาก็มาชั่งแล้วก็จะได้รู้กันอย่างที่ร้านรับซื้อยางเราก็มีได้ค่ะแต่ถ้าเป็นสวนรายใหญ่ที่เข้ามารับซื้อที่สวนยางเราก็ควรจะซื้อไว้นะคะการลงทุน ก็แค่ครั้งเดียวนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจของเราได้และเราก็ขายยางได้ราคายุติธรรมคิดดูสิคะว่าแต่ละครั้งตันหนึ่งเราหายไป80กิโล ถ้าเรา มีไว้ เราก็สามารถที่จะรักษาผลประโยชน์ของเราได้เยอะนะคะอันนี้เราควรจะชั่งก่อนและพ่อค้ามาซื้อก็ให้เขาชั่งด้วยอันนี้นะคะจะเป็นการตรวจสอบเครื่องชั่งของเราค่ะว่ามันผิดปกติที่ไหน อันที่สองก็คือถ้าสงสัยนะคะให้แจ้งไปเลยค่ะที่กรมการค้าภายใน หรือสายด่วน1560นะคะแจ้งเข้าไปเลยค่ะว่านี่ค่ะเรามีจุดรับซื้อยางที่นี่เราสงสัยว่าทำไมเครื่องชั่งเขาชั่งน้ำหนักเบากว่าที่ควรจะเป็น เขาก็จะมาตรวจให้นะคะตรงนี้นี่ค่ะที่เราสามารถทำได้ และเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่า ถ้าเขามาตรวจพบแล้วทำอย่างไร มาตรา 75/1 และมาตรา 76 วงเล็บ 2 นะคะ ถ้าตรวจพบว่ามีการดัดแปลงเครื่องชั่งนะคะ เขาจะ จำคุกสูงสุด 14 ปี แล้วก็ปรับ 560,000 บาท แพงมากนะคะ อันนี้ แต่ว่า อ่านดีๆนะกฎหมายสูงสุด 14 ปี จริงๆแล้วอาจจะจำคุกแค่ปีเดียวก็ได้ 2 ปีก็ได้ 3 ปีก็ได้ แต่สูงสุดไม่เกิน 14 ปี แล้วก็ค่าปรับเหมือนกันค่ะ ไม่เกิน 560,000 บาท ตรงนี้ อันนี้เป็นค่าปรับค่ะ ดูว่าสูง แต่ทำไมเขายังโกงอยู่ ที่เขาเห็นยังโกงอยู่ เพราะอะไรคะ เพราะว่า พ่อค้าก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาตรวจทุกวันนี่ นานๆมาสุ่มตรวจทีนึง บางที3 เดือนมาตรวจสุ่มตรวจตัวนึง หรือว่าปีครั้งนึงก็ได้ ถ้าเขาดัดแปลงเขาคุ้ม เพราะว่าถ้าเขาสามารถทำได้นะคะ ไปรับซื้อยาง แล้วก็สามารถที่ดัดแปลงรับซื้อยางทีละ10 ตันน่ะ คิดดูสิค่ะ 10 ตันเขาจะได้ขนาดไหน เขาได้เกือบตันเลยนะคะ ได้น้ำหนักยางมาเกือบ10 ตันเลย เพราะว่า 60 กิโลก็ได้5 กิโลใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ 10 ตันเขาได้เกือบ ตันเลยฮะ 800-900 กิโลกรัมนะคะ แต่ละวันนะคะ และทีนี้ถ้าหลายๆวันนะคะ เขาได้เยอะค่ะ การที่เขาจะมาเสียค่าปรับ มันก็เลยทำให้พ่อค้าเขา ไม่เกรงกลัวนะคะ ตรงนี้ ยกเว้นรายย่อยนะคะ รายย่อยที่ซื้อน้อยๆนะคะ อันนี้เขาอาจจะไม่คุ้มที่จะมาทำ แต่รายใหญ่ทำคุ้ม สำหรับเครื่องชั่งแบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่เป็นแผ่นเหล็กใหญ่ๆ แล้วก็ยกยางมาวางตรงนี้ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ถ้าใครจะโกงก็โกงได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราหาลูกตุ้ม มันหนักนะ 20 กิโลไม่ใช่น้อยๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ให้เข้ามาวัดให้เรา และจากนั้นเราก็หาเครื่องชั่งของเราที่เป็นมาตรฐานไว้ แล้วก็ชั่งเปรียบเทียบกัน ถ้าเราชั่งทุก 60 กิโลเป็นยังไง น้ำหนักหายไปไหมเท่าไหร่เนี่ย อันนี้จะช่วยได้ค่ะ เพื่อนๆ เห็นด้วยไหมคะตรงนี้ นี่แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะลดการเสียเปรียบจากการที่ไปขายแล้วก็โดนโกงนะคะ เห็นไหมคะพรีเมียมไหมคะ คุณเป็นคนสุดยอดมากเลยค่ะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้ เพราะว่าคุณได้ความรู้อย่าง พรีเมียมมากๆเลยค่ะ ที่นำมาให้ นี่ขนาดมาไลฟ์ฟรีนะคะ ยังได้ขนาดนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ครูพิสมัยมีคอร์ส เทคนิคขั้นเทพ ทำยางก้อนถ้วยทำให้รายได้เพิ่มขึ้นทำอย่างไรเนี่ยค่ะ ในคอร์สนี้นะคะครูพิสมัยจะมีมาสอนเกี่ยวกับ ให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะ จะให้ความรู้ เนี่ย จะช่วยให้พี่น้องชาวสวนยางเราสามารถที่จะนำเอาความรู้ไปต่อยอดได้นะคะ ในหลักสูตรของครูพิศมัยนะคะ ก็จะมีสอนอยู่ 5 เรื่องนะคะ ก็คืออันแรกคือ mindset ค่ะ ความคิดของเราครูพิศมัยจะมีการสอนเกี่ยวกับการทำ mindset ที่ดีในการทำสวนยางค่ะทำอย่างไรทำอย่างก็ถ้วยอย่างไรเราถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ใช่สักแต่ว่าทำทำไป ตามที่เพื่อนๆบอกนะคะเราต้องมี mindset ก่อน ถ้าเรามี mindset ก่อนว่าเราอยากจะทำยางก้อนถ้วยที่ดีทำให้ ยางของเราเนี่ยขายได้ราคาดีเพิ่มรายได้ให้กับเรา ต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าปรับตรงนี้ได้ทำอะไรเราก็สามารถทำได้หมดนะคะ อันที่สองก็คือให้เทคนิคการทำยางก้อนถ้วยค่ะ ว่าการเลือกซื้อกรดทำยังไง ใช้กรดอะไร แล้วก็ใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่เนี่ยนะคะจะสอนหมด แล้วก็เทคนิคการทำการคนน้ำยางทำอย่างไร ให้สามารถจับตัวได้สม่ำเสมอ แล้วก็ก้อนสวยแข็งนะคะ ตรงนี้พี่สมัยก็จะมาสอนค่ะ และการที่3ก็คือ การวิธีการตรวจเช็ค ว่าน้ำกรดที่เราซื้อมา ใช่กรดฟอร์มิกหรือเปล่า ครูพิศมัยจะมาสอนค่ะ ว่าถ้าเป็นเจอกรดซัลฟูริกจะเป็นอย่างไร น้ำหมักชีวภาพเป็นอย่างไร น้ำส้มควันไม้เป็นอย่างไรต้มกากน้ำตาลผสมเป็นอย่างไร เพราะว่าต่อไปค่ะเขาอยากจะได้ ยางที่คุณภาพดีนะคะ ยางที่ไม่มีสิ่งเจือปนต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ เราก็จะทำให้เราขายยางได้ราคาดีขึ้น เพราะเราใช้กฎตามที่ข้อกำหนดของ พ่อค้า แล้วก็ตามโรงงานค่ะ โรงงานก็จะกำหนดมาเลยว่าเขาต้องการยางสเปคนี้นะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ลดความเสียหายจากการเอายางของเราไปผลิต เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อันที่4ก็คือ จะช่วยเรา สอนวิธีการเพิ่มผลผลิตให้ได้ ผลผลิตของยางก้อนถ้วยที่ออกมาแล้วทำยังไงเราจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดความสูญเสียลง รวมทั้ง การที่ <coughs> ทำยางไร้กลิ่นนะคะก็คือทำอย่างไรยางเราลดกลิ่นลงให้น้อยที่สุดนะคะอาจจะมีกลิ่นยางนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรค่ะ เพราะทุกคนแม้กระทั่งตัวเราก็ยังมีกลิ่นประจำตัว แต่ว่าเป็นกลิ่นแบบว่าเป็นกลิ่นเฉพาะของตัวเรานะคะยางก็เหมือนกันค่ะ คือลดกลิ่นเหม็นออกไปนะคะตรงนี้คุณพิศมัยจะมาสอนเรานะคะ แล้วก็ทำอย่างไรไม่ให้มีผลต่อสภาพเป็นมลภาวะ มีผลต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่เป็นอันตรายกับต้นยางแล้วก็คนค่ะ เกี่ยวข้องสุขอนามัยค่ะจับไว้เลยนะคะว่าต่อไปการค้ายางพาราในระดับโลกค่ะเขาจะมากีดกันสิ่งหนึ่งที่เขาตั้งมาตรการไว้ก็คือ สินค้าตัวนั้นจะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและที่สองไม่ทำให้สุขภาพของคนทำงาน ด้อยลงนะคะ ก็คือ จะต้องไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าใครทำสวนยางตามครูพิสมัยนะคะสวนยางแนวใหม่ตรงนี้ เพื่อนๆจะได้หลักตรงนี้เลย แล้วก็ผ่านด้วย จะไม่มีผลไปขายยางแล้วก็สามารถขายยางได้ ไม่มีใคร มากดราคายางเราลงค่ะ และสุดท้ายสำคัญค่ะ คือเรื่องการตลาดค่ะครูพิสมัยจะสอนค่ะว่าไปขายยางก้อนถ้วยอย่างไร ทำยางก้อนถ้วยแบบไหนที่จะขายยางได้ราคาดี ตรงนี้ค่ะ เราจะต้องมาวิเคราะห์ตลาด การรู้เท่าทันตลาด รู้ราคา ก็ทำให้เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะทำยางอย่างไร และจะขายยางอย่างไรให้ได้ราคาดีค่ะแม้กระทั่งการโกงเครื่องชั่งอย่างวันนี้ที่ครูพิสมัยเล่าให้ฟังก็มีผลนะคะ เพราะทำให้ยางเราหายไปค่ะ สุดยอดไหมคะ ในคอร์สนี่ค่ะ ราคาที่ครูพิสมัยตั้งไว้ก็คือ 9,900 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่มาเข้าฟังในไลฟ์นี้นะคะ ครูพิสมัยจะให้ราคาเปิดตัว หรือว่าราคา Early Bird ค่ะ ก็จะอยู่ราคาที่ 2,900 บาทค่ะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์จองได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ หรือ ให้เขียนคำว่าจองดีกว่าค่ะ ใต้คอมเมนต์นี้ แล้วครูพิสมัยก็จะให้ แอดมินติดต่อมานะคะ แล้วก็จะ ติดต่อมาให้เข้ามาร่วมกัน สัมมนากับครูพิสมัยนะคะ เข้าคอร์สนี้กับครูพิสมัย และสำหรับคนที่มาทีหลัง อยากจะเรียนกับครูพิสมัยมาเข้าฟังก็สามารถพิมพ์ได้ค่ะ ครูพิสมัยจะให้ราคานี้จนถึงเที่ยงคืนนะคะ รีบๆนะคะ ถ้าใครช้ามัวแต่ลังเลใจอยู่ ราคาคอร์สจะปรับตัวขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ครูพิสมัยไม่รู้ด้วยนะ ถ้าใครพลาดจากตรงนี้นะคะ เพราะครูพิสมัยจะให้ จำกัด10 คนแรกนะคะ ในราคานี้นะคะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจจะพัฒนา อยากจะทำสวนยางที่แนวใหม่ แนวใหม่ก็คือ ศึกษาเอานำงานวิจัยใหม่ๆ มาช่วยทำให้ สวนยางเราดีขึ้น แล้วก็ขายยางก้อนถ้วยให้ได้ราคาดีๆขึ้น สามารถจับเงินล้านได้ นี่แหละค่ะ คุณมาครูพิสมัยได้เลยค่ะ แต่คอร์สนี้ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่อยากจะทำอะไรเลย คือคิดแต่ว่าทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก ครูพิสมัยขี้โม้ทำได้หรือเปล่า บางคนหนักไปกว่านั้นค่ะ กรีดยางไปหรือเปล่าทำอะไรไปหรือเปล่า ครูพิสมัยถามว่าในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ย เราจะต้องไปทำเองทุกอย่างเหรอทำไมเราไม่สร้างระบบการจัดการ ระบบการบริหาร เพื่อทำให้สวนยางเราดี แล้วก็ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนคนกรีดยางกี่คน แต่เข้ามาทำเขาก็จะทำยางได้มาตรฐานเหมือนกับที่ เราทำนะคะ เพราะครูพิสมัยมีระบบการจัดการค่ะ ถ้าใครมาเรียนตรงนี้นะคะ ครูพิสมัยจะแถมให้ค่ะ ระบบการจัดการสวนยางที่ทำใจ จะได้คุณภาพตามที่เราต้องการนะคะ ไม่มีราคาต่อไปว่ามากรีดแล้วก็ทำสวนยางเราเสียหายแล้วก็หนีไปรับจ้างสวนอื่นต่อไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่แล้วนะคะ เพราะเรามีระบบการจัดการนะคะ และในคอร์สนี้เราเรียน เราก็จะเรียนทางออนไลน์นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีการพบกับครูพิสมัย ก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนกัน มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะมาคุยกับครูพิสมัยได้ เพราะครูพิสมัยจะเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ สุดยอดไหมคะ มีหลายครั้งนะคะ ที่ครูพิสมัยไปเจอชาวสวนยางค่ะ เขาอยากจะพัฒนาสวนยางเขาให้ดีขึ้น แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปหาความรู้ได้ที่ไหน นี่แหละค่ะ การที่เรา สามารถที่จะแชร์ความรู้ไปให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยก็จะช่วยให้เพื่อนๆเขานำเอาความรู้ตัวนี้ไปพัฒนาให้ดีขึ้นได้ พัฒนาสวนยาง พัฒนาการทำยางก้อนถ้วยให้ดีขึ้น หรือ เขาอาจจะมาเข้าเรียนกับครูพิสมัย แล้วก็ได้มา สามารถเหมือนกับว่าเป็น mentor ส่วนตัวค่ะ coaching ไปเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าสวนแต่ละสวนเนี่ยจะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะมา coaching กับครูพิสมัยได้เลยค่ะเห็นไหมคะสุดยอดมากค่ะ ราคาที่ตั้งไว้ 2,900 บาท แพงไหม เพื่อนๆคิดดูสิว่า แค่เราโดนโกง แต่ช่างอย่างเดียวเนี่ย เราก็สามารถที่จะ มีได้รายได้กลับคืนมามากกว่าค่าคอร์สเรียนตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลใจค่ะ ใครสนใจให้พิมพ์จองมาได้เลยนะคะ แม้ว่า ไลน์นี้จะจบก็สามารถจะพิมพ์จองได้ค่ะจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ด่วนเลยนะคะ คิดถึงสวนยางใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ